ตอนที่6ใช่ไหมยายตี้ ใช่ หล่อล่ำหุ่นเสียหน้าแท้แบบนี้ คุณหมอสุดที่รักของฉันชัวร์ ฉันอยากถ่ายรูปด้วยอะแก ถ้าฉันเข้าไปขอถ่ายรูปด้วย คิดว่าหมอจะให้ถ่ายไหม ไม่รู้ว่า แต่ฉันไม่กล้าแน่ๆ กลัวแม่ฉีกอกเอา แม่ แม่ไหน อย่าบอกนะว่าหมอมีแฟนแล้ว แฟนไหมไม่รู้ แต่ก่อนที่ฉันจะไปลากแกมาที่นี่ ฉันเห็นเดินขึ้นบันไดเลื่อนมากับนางแบบคู่ขวัญของเขา อย่าบอกนะว่าอาลีนา เออสิ แต่ตอนนี้ไม่รู้ไปไหนแล้ว มันจะเป็นไปได้ยังไง ฉันไม่เคยเห็นข่าวออกเลยนะ ก็แล้วถ้าคนเขาจะบับบับกัน เขาจะมาบอกหล่อนไหมละยะ คนถามใส่อารมณ์ในคำพูดเต็มที่ ขณะที่คนถูกถามสั่นหน้าแรงๆ ยังทำหน้ามึนงง ไม่อยากเชื่อที่เพื่อนบอก หลังจากละเมอเพ้อพกถึงนายแบบหนุ่มหล่อ ดีกรีคุณหมอ ตั้งแต่ซื้อหนังสือมาจากแผง ก็ไม่ นี่แกไม่ได้หลอกฉันเล่นใช่ไหมเนี่ย ถ้าแกไม่เชื่อแกเดินเข้าไปถามคุณหมอสุดที่รักของแกเลยไป จะบ้าเหรอ ถ้าฉันมีความกล้าขนาดนั้น ฉันกระโดดล็อกคอหมอขอถ่ายรูปไม่ดีกว่าเหรอ ขนาดเจอจังๆในห้องตรวจตอนพาคุณย่าไปหาหมอ ฉันยังไม่กล้าขอเลย ถ้าอย่างนั้นให้อลินพาไปไหมคะ เสียงนั้นทำให้สองสาวที่กำลังเมาส์กันอย่างออกรส ตัวแข็งทื่อในบัดดล นานกว่านาที คำพูดถึงได้ออกมาจากปากอีกครั้ง แกได้ยินเหมือนที่ฉันได้ยินหรือเปล่า อืมคนถูกถามตอบรับอืออาเสียงสั่น ก่อนจะค่อยๆผินหน้าไปด้านหลัง ฉันไม่ได้หูฝาดใช่ไหมแก แกหันมาดูเองสิ ไม่ต้องให้เพื่อนบอกซ้ำ เพราะอีกฝ่ายหันไปยิ้มหน้าซีดหน้าเสียวให้กับคนที่กำลังถูกนินทาก่อนแล้ว อลีนา เรียกอลินก็ได้ค่ะ อลีนาบอกยิ้มยิ้ม มองด้วยสายตาล้อเลียน และไม่คิดถือสาสองสาว อลิน ได้ยินที่เราสองคนคุยกัน อลีนาพยักหน้า ยิ้มเต็มริมฝีปาก ริมฝีปากสีแดงระเรื่อยังมีรอยยิ้มเคลือบจางๆเมื่อเห็นคนที่เพิ่งเมาอย่างออกรถออกอาการติดอ่างขึ้นมาดื้อๆแล้วไม่โกรธเราเหรอ อาลีนาใส่หน้ายิ้มยิ้ม และชายหนุ่มก็เดินเข้ามาหาในจังหวะนั้นเมื่อมองมาเห็นว่าหญิงสาวกำลังคุยกับคนแปลกหน้า มีคนอยากถ่ายรูปด้วยค่ะ อาศิราชี้นิ้วเข้าหาตัวเอง มองไปยังสาวประเภทสองที่กำลังพากันยืนบิดส่งยิ้มมาให้เขาแกล้งทำหน้าครุ่นคิดเล็กน้อยขณะที่ดวงตาเป็นประกายบอกความยินดีล่วงหน้าไปแล้วก่อนจะพยักหน้ายืนยันให้สองสาวกรี๊ดด้วยความดีใจ ท่าทางดีใจสุดขีดนำหน้าเสียงกรี๊ดที่ไม่ได้ดังออกมาให้ผู้คนแตกตื่นทำให้สองหนุ่มสาวหันมามองหน้ากันแล้วยิ้มให้กันโดยไม่ได้ตั้งใจ เดี๋ยวอลินถ่ายให้ค่ะมีโทรศัพท์ไหมคะถ้าไม่มีเอาของอลินถ่ายก็ได้แล้วให้เมลไว้เดี๋ยวอลินส่งรูปตามไปให้มีค่ะนี่ค่ะเอาของตี้ถ่ายเลยเจ้าตัวลนลานค้นกระเป๋าก่อนจะหยิบโทรศัพท์ออกมายื่นให้กับหญิงสาว อาลีนารับโทรศัพท์มาถ่ายรูปให้กับทั้งสามคนด้วยความเต็มใจ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นนางแบบตามคำร้องขอของสองสาวด้วยความเต็มใจ แก น่ารักอะ สวยมากไม่พอยังใจดีเวอร์ไม่หยิ่งอีกต่างหากนี่มันนางฟ้าชัดๆเลยนะ ตั้งแต่วันนี้ไปฉันจะเป็นติ่งนางเสียงซุบซิบลอยมาตามหลังหลังจากขอตัวเดินแยกออกมาเมื่อสองสาวได้สมหวังทำให้คนข้างตัวอาลีนายิ้มมากกว่าคนได้รับคำชื่นชมเองเสียอีก ยิ้มอะไร ยิ้มไม่ได้เหรอพอถูกย้อนด้วยคำถามพร้อมคิ้วเข้มยกสูงคล้ายจะล้อเลียนเธอปากรูปกระจับก็ขยับมุบมิบไม่มีเสียงแล้วก็ชิงเดินเข้าไปในร้านเครื่องสำอางแบรนด์ที่ใช้อยู่และคนมาด้วยกันก็ทำเอาอาศิระประหลาดใจกับการช็อปเร็วแบบติดจรวดอีกครั้งเพราะกว่า10รายการที่ชี้นิ้วเลือกใช้เวลาไม่ถึง1นาทีด้วยซ้ำ ผมไปห้องน้ำนะเดี๋ยวมาเดี๋ยวคนลืมกระเป๋าเงินไว้ที่บ้านปราดเข้าไปคว้าท่อนแขนกำยำเอาไว้ด้วยความลืมตัวเมื่อเห็นเขาทำท่าจะเดินหนีทั้งที่พนักงานกำลังยืนรออยู่ ชายหนุ่มเลิกคิ้วก่อนสายตาจะหลุบต่ำมองมือที่เกาะอยู่บนแขนตนพลางซ่อนอมยิ้ม ฉันไม่ได้เอากระเป๋าตังมา เสียงอ้อมแอมออกมาไม่ดังไปกว่าเสียงกระซิบทำให้อาศิราต้องกลั้นยิ้มเอาไว้อีกครั้ง เขาเห็นแล้วล่ะว่าเจ้าตัวมีแค่โทรศัพท์มือถือติดตัวมาด้วยแต่อยากแกล้งแค่นั้นเอง งั้นแลกกัน อาลีนาเลิกคิ้วบ้างเมื่อเขายื่นข้อเสนอกลับแต่ว่าเขาก็ไม่ปล่อยให้เธอสงสัยนาน แทนตัวว่าอลิน ความสงสัยฉายออกมาทางแววตาทันทีแต่พนักงานขายประจำช็อปที่ยืนรอให้ชำระค่าสินค้าอยู่ก็ทำให้หญิงสาวพยักหน้าตกลงในที่สุดแม้ฝ่ายนั้นจะไม่ได้เร่งเร้าอะไร ถ้าถามว่าเข้าใจในสิ่งที่เขาขอไหม ก็ไม่เข้าใจหรอก เพราะค่าเครื่องสำอางของเธอก็เอาการอยู่ คิดยังไงมันก็ไม่คุ้มกัน ถึงแม้ว่าเธอตั้งใจจะคืนเงินเขาหลังจากกลับถึงบ้านก็ตาม จะให้ดีเรียกพี่หมอเหมือนตอนอยู่โรงพยาบาลด้วยก็ดี หญิงสาวยื่นปากใส่ทันที แม้จะมีคำถามขึ้นมาในใจถึงท่าทีที่ดูรีแลกซ์ขึ้นของเขา แล้วก็แปลกใจไม่น้อยที่เขาพูดคุยหยอกเย้าเป็นกันเอง เพราะที่ผ่านมาเขาชอบทำหน้านิ่งเป็นนิด ไม่บอกอารมณ์ความรู้สึกมากกว่า ได้คืบจะเอาศอก อาศิระหัวเราะไม่มีเสียง ก่อนจะหยิบกระเป๋าเงินออกมาจากกระเป๋ากางเกง แล้วดึงบัตรเครดิตออกมายื่นให้กับพนักงาน เดี๋ยวถึงบ้านแล้วคืนให้นะคะ ผมเป็นสามี เขาย้ำไม่ดังกว่าเสียงกระซิบ แม้ว่าพนักงานจะเดินห่างออกไปแล้ว พร้อมสินค้าและบัตรเครดิต ตราบใดที่ยังไม่มีการหย่า หน้าที่ของสามีก็คือดูแลภรรยาในทุกเรื่อง แต่ว่า อารีนาพูดออกมาได้แค่นั้น คำพูดก็หายไปดื้อๆ เธอไม่รู้ว่าเพราะน้ำเสียงหนักแน่นจริงจัง หรือว่าเพราะดวงตาของเขาที่กำลังมองตอบเธออยู่ตอนนี้ ซึ่งมันบอกอะไรเธอมากมายเหลือเกิน อารีนาเบนสายตาหนีความจริงใจในคำพูดเมื่อสักครู่ที่ฉายชัดในแววตาของเขา ถ้าหมดตัวเมื่อไหร่รับเลี้ยงต่อด้วยก็แล้วกัน งั้นถึงบ้านจะรีบคืนให้เลย อาศิระอมยิ้ม หัวเราะเบาๆในลำคอ กลัวได้เลี้ยงขนาดนั้น ก็ต้องดูก่อนว่าสมควรจะเลี้ยงต่อหรือเปล่า ชายหนุ่มอมยิ้มรับการต่อปากต่อคำของอีกฝ่าย เดี๋ยวจะทำตัวดีๆ เป็นอีกครั้งที่อาลีนามองเขาด้วยสายตาพิจารณากว่าการมองผ่านๆเหมือนที่แล้วมา อดตั้งคำถามกับตัวเองในใจไม่ได้ว่าคำพูดเมื่อสักครู่มีนัยยะซ่อนอยู่ หรือว่าเขาเพียงแค่หยอกเย้าเธอเล่น เพื่อให้บรรยากาศไม่อึดอัดเกินไปเท่านั้น คิดหนักขนาดนั้นเลย น้ำเสียงทุ้มนุ่มนวลที่เริ่มคุ้นหูขึ้นทุกวัน กับปลายเสียงหยอกล้อกลั้วยิ้มที่เธอสัมผัสได้ง่ายๆ จนน่าตกใจ ทั้งที่เขาไม่ได้เปิดยิ้มกว้างขวางให้เธอเห็นด้วยซ้ำนั้น ส่งผลให้เธอตวัดสายตาค้อนออกไปโดยไม่รู้ตัวอีกครั้ง และที่น่าตกใจพอกันก็คือ เธอไม่รู้สึกอึดอัด หรือไม่รู้สึกว่าไม่ปลอดภัยเมื่ออยู่กับเขา การลงทุนมีความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุนต้องคิดให้หนัก ได้ยินเสียงใสๆตอบกลับพร้อมกับทำหน้าเชิดเล็กน้อย คนรอคำตอบด้วยใจจดจ่อก็อมยิ้มน้อยๆ แค่นี้ก็ถือว่าดีเกินคาดแล้ว ไม่ได้จะซื้อแค่นี้ด้วย คำขู่นั้นไม่ได้ทำให้คนอาสาเป็นเจ้ามือกลัวแม้แต่น้อย และรอยยิ้มอ่อนๆก็ยังคงปรากฏอยู่ที่มุมปากเสมอ แม้ว่าจะเดินเข้าเดินออกหลายต่อหลายร้าน เพราะตามจ่ายเงินให้คนมาด้วยกัน อยากได้หนังสือไปอ่านไหม พากันเดินมาถึงหน้าร้านหนังสือชายหนุ่มก็หันไปถามอย่างใส่ใจ เมื่อนึกถึงเวลาที่เธอต้องเฝ้าพ่ออยู่ที่โรงพยาบาล ก็ดีเหมือนกันค่ะ อลีนาเดินนำเข้าไปในร้านหนังสือ ตลอดเวลาที่เขาคอยตามจ่ายเงินให้ เดินหิ้วของตามโดยไม่มีเสียงบ่นว่า หรือท่าทีรำคาญทำให้เธอคิดถึงตอนคบอยู่กับอติภพขึ้นมาอีกจนได้ ตอนคบกับอติภพนั้น การแชร์เงินเมื่อไปกินไปเที่ยวด้วยกัน เธอมองว่าเป็นเรื่องธรรมดา เพราะกินเที่ยวด้วยกัน ตัวเธอเองก็ไม่เคยคิดจะให้เขาเลี้ยง หรือว่าเกาะเขากินอยู่แล้ว เธอไม่เคยมองว่าเป็นผู้หญิงแล้วจะต้องให้ผู้ชายเลี้ยง เพราะถือสิทธิหญิงชายเท่าเทียม มีหนึ่งสมองสองมือสองเท้าไว้ทำงานหาเลี้ยงตัวเองเหมือนกัน ไม่เคยคิดด้วยว่าจะมอบคำว่าสุภาพบุรุษให้กับผู้ชาย เพียงเพราะว่าเขาทุ่มเทเปให้ แต่วันนี้ผู้ชายที่ได้ชื่อว่าเป็นสามีกำลังทำให้เธอนึกถึงคำนี้ขึ้นมา ไม่ใช่ว่าเพราะเขาจ่ายเงินหลายหมื่นซื้อของให้ แต่เป็นเพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำให้เห็นในวันนี้ ตั้งแต่เปิดประตูรถให้ ทั้งตอนขึ้นตอนลง แน่นอนว่าเธอถือตัวเองเป็นผู้หญิงสมัยใหม่ที่ทำอะไรด้วยตัวเอง และพึ่งพาตัวเองเป็นหลัก โดยเฉพาะตอนไปใช้ชีวิตที่ต่างแดน ซึ่งมันทำให้เธอโตขึ้นมาจากการใช้ชีวิตอยู่ที่โน่น โดยไม่มีพ่อคอยประคบประหงม ค้นหาทุกอย่างมาให้เหมือนตอนอยู่เมืองไทย ซึ่งเธอไม่คาดคิดว่าจะได้รับบริการนี้ แต่พอเขาทำ เธอกลับรู้สึกดีอย่างไม่น่าเชื่อ ของที่เธอซื้อ เขาก็ไม่ยอมให้เธอถือ เธอจะซื้ออะไรก็ไม่ห้าม ไม่ท้วง เขาทำเหมือนว่ารักเธอมากมาย หรือไม่ก็อยู่ในช่วงตามจีบ แล้วต้องทำคะแนนสุดฤทธิ์เพื่อเอาชนะใจเธอ เธอรู้สึกแบบนี้จริงๆ หมอคะ ได้ยินเสียงเรียกลอยๆ คล้ายเจ้าตัวเผลอเรียกเขามากกว่าจะตั้งใจ อาศิระก็หันไปหา เลิกคิ้วเล็กน้อย ถามกลับทางสายตา เปล่าไม่มีอะไร คำตอบที่เพิ่งออกมาจากปากทำให้อาลีนานึกตกใจตัวเองอีกครั้ง ที่เข้าใจสิ่งที่เขาสื่อออกมาทางสายตาอย่างง่ายดาย นึกว่าอยากไปฮันนีมูนที่นั่น อาลีนางงกับคำพูดของเขาอยู่ราว3 วินาที จนกระทั่งสายตาหลุบต่ำตามเขา แล้วเห็นนิตยสารฮันนีมูนทราเวลวางอยู่บนชั้นตรงหน้าเธอ บ้าสิ อาศิระยิ้มอ่อนๆ แล้วก็ดูหนังสือของตัวเองต่อ เดี๋ยวแวะร้านชาแป๊บหนึ่ง หลังออกมาจากร้านหนังสือ และพากันลงมายังชั้นล่าง แล้วเจอร้านชามีชื่อเข้าพอดี ดื่มชาด้วยเหรอคะ คำถามนั้นทำให้ริมฝีปากหยักโค้งถูกรอยยิ้มจางๆเคลือบเอาไว้อีกครั้ง แค่เธอสนใจถาม เขาก็ดีใจมากแล้ว บางทีก็นึกสมเพชตัวเองเหมือนกัน ซื้อให้พ่อคุณน่ะ นมบัวบอกหลายวันแล้วว่าที่บ้านใกล้หมด เขาเล่าให้เธอฟังต่อว่าเวลาไปจ่ายตลาดหรือว่าซื้อของเข้าบ้าน กุหลาบจะไปซื้อที่ตลาด หรือที่ห้างสรรพสินค้าใกล้บ้าน ซึ่งไม่มีร้านชาที่พ่อของเธอดื่มขาย นมบัวก็เลยวานให้เขาช่วยซื้อให้ หรือถ้าเขามาที่นี่ เขาก็จะแวะซื้อไปให้เสมอ รวมถึงของอย่างอื่นที่ไม่สามารถหาซื้อแถวบ้านได้ เพราะถ้าจะให้กุหลาบมาซื้อ อีกฝ่ายก็ไม่กล้ามาเดินที่นี่ โดยให้เหตุผลว่าสถานที่มันหรูหราเกินไป และไม่รู้ด้วยว่ามีอะไรอยู่ตรงไหนบ้าง จากที่ได้เห็น จากที่ฟังเขาเล่า แม้ยังไม่มีคนมาช่วยยืนยัน เธอก็พอจะเข้าใจแล้วว่าทำไมพ่อถึงไว้ใจเขา และทำไมคนที่บ้านถึงดูรักเขาเหลือเกิน แล้วครอบครัวเขาล่ะ เขาดูแลดีแบบนี้หรือเปล่า จริงสิ เธอยังไม่เคยเห็นครอบครัวเขาเลยนะ เมื่อเช้าว่าจะถามพ่อ ก็กลัวท่านคิดว่าเธอสนใจเขา แล้วที่ปล่อยให้เขาอยู่ในหัวเป็นนานสองนานนี่ ไม่เรียกว่าสนใจเขาหรอ เสียงเล็กๆจากซอกหลืบของหัวใจดังแทรกขึ้นมาอย่างไม่เกรงใจเธอ แถมยังตามรบกวนใจไม่หยุดหย่อน จนกระทั่งเธอต้องเก็บเอาเรื่องเขาไปถามกับบิดาเมื่อกลับถึงโรงพยาบาล กลับมาแล้วเหรอ ค่ะ หมอไม่ได้อยู่ที่นี่เหรอคะ อลินาถามด้วยความแปลกใจ หลังกวาดตามองรอบห้องแล้วไม่เจอเขาอย่างที่คิด เพราะหลังจากกลับมาถึง เขาก็บอกให้เธอเก็บข้าวของที่ซื้อมา ก่อนที่เขาจะแยกตัวมาหาพ่อของเธอที่ห้องพักผู้ป่วย อยู่แป๊บหนึ่งแล้วก็ออกไปข้างนอก ไปไหนคะ ได้ยินลูกสาวถามถึงอีกฝ่าย คนเป็นพ่อก็อมยิ้มน้อยๆ หนูก็แค่สงสัย เพราะเขาบอกจะมาหาพ่อไม่ได้อยากจะรู้ซะหน่อย พ่อไม่ได้ว่าอะไรเลยนะ ลูกสาวตวัดคอนพ่อพอเป็นพิธี เมื่อประสานกับสายตารู้ทันกึ่งล้อไกลๆ พอดีใจนะที่เห็นหนูกับหมอเข้ากันได้ดี รู้ได้ยังไงคะ ขาเรียวยาวก้าวไปที่เตียงบิดา ก่อนจะนั่งลงบนเก้าอี้ว่างข้างเตียง เพราะว่าหมอกลับมาถึงโดยสวัสดิภาพ ไม่มีเลือดอาบหัวนะสิ โห เพิ่งรู้ว่าในสายตาพ่อหนูร้ายกาจขนาดนั้น คนเป็นพ่อหัวเราะ ถ้าถามว่าดีใจไหม ก็ต้องบอกว่ายิ่งกว่าดีใจ ที่เห็นความสัมพันธ์ของทั้งสองคนทำท่าจะไปได้ดี ไม่ร้ายหรอก แต่ถ้าไม่ชอบหรือไม่พอใจก็จะไม่เอาเลย จริงไหม หนูไม่ได้ชอบเขาซะหน่อย เหรอ คนเป็นพ่อตอบรับ แต่น้ำเสียงและสีหน้าตีความได้ว่าเออออไปตามอย่างนั้นเอง ที่บ้านโทรมาบอกว่าย่าไม่สบายนะ หมอก็เลยไปดู บ้านของหมอนั่นเหรอคะ คนเป็นพ่อพยักหน้า หมอเขาเป็นกำพร้านะ พ่อแม่เสียหมดแล้ว ก็ได้ย่านี่แหละเลี้ยงดูมาตั้งแต่เด็ก อาทิตย์เล่าภูมิหลังชายหนุ่มให้ลูกสาวฟังคร่าวๆ มองลูกสาวด้วยสายตาสำรวจกว่าปกติ แล้วตอนนี้ย่าเขาอยู่กับใครล่ะคะ มีคนงานผัวเมียอยู่เป็นเพื่อน เห็นว่าเป็นคนละแวกนั้นแหละ ไม่มีที่ทางทำกิน หมอก็เลยจ้างทำงานในบ้าน ให้คอยดูแลย่าด้วย แล้วไว้ใจได้เหรอคะ ยังไงก็เป็นคนอื่น คงได้นั่นแหละ เพราะหมอเคยจะพามาอยู่ด้วย แต่แกก็ไม่ยอมมา อารมณ์คนแก่ติดบ้านนั่นแหละ เพราะอยู่ที่นั่นมาตั้งแต่เกิด ก็เลยไม่อยากย้ายไปอยู่ที่อื่น แล้วบ้านอยู่ที่ไหนคะ อยู่แถวนนท์นะ อาลีนาพยักหน้า ก่อนจะถามต่อ แล้วเป็นอะไรมากหรือเปล่าคะ เห็นว่าตัวรุมๆเหมือนจะมีไข้แล้วก็ไอ ตามประสาคนแก่นั่นแหละเพราะอายุ80แล้ว วันนี้หมอถึงไม่ได้พามาด้วยไงเพราะไม่อยากให้นั่งรถนานๆ ย่าของเขารู้ด้วยเหรอคะว่าวันนี้ มีงาน นึกถึงเอกสารที่เซ็นชื่อไปเมื่อเช้าซึ่งไม่ได้สนใจแม้แต่จะเก็บไว้กับตัวก็ยังกระดากที่จะพูดตรงๆเพราะส่วนตัวแล้วเธอยังรู้สึกว่าเขาเป็นแค่คนรู้จักคนหนึ่งถึงจะพูดคุยกันดีแต่ก็ยังห่างไกลจากคำว่าสามีภรรยา รู้นะเพราะพ่อบอกให้บอกผู้ใหญ่ให้เรียบร้อย ทำไมล่ะคะ ก็หมอเขามีย่าอยู่คนเดียวหรือลูกคิดว่าไม่ควรบอก หนูแค่คิดว่าความสัมพันธ์ระหว่างเรามันยังไม่มีอะไรแน่นอนให้คนรู้น้อยจะดีที่สุดนะคะ แต่พ่อเชื่อว่ารู้จักลูกสาวของพ่อกับหมอดี ไม่งั้นพ่อไม่ให้หนูจดทะเบียนกับเขาหรอก พูดจบคนเป็นพ่อก็หัวเราะเบาๆเมื่อลูกสาวทำปากยื่นน้อยๆให้เห็น อย่าเพิ่งหวังมากเลยค่ะตอนนี้คนดีของพ่ออาจจะนับวันรอให้ครบ1 ปีเร็วๆก็ได้เพราะตัวเลือกเยอะเหลือเกินนี่ หมายถึง สาวๆของเขาไงคะแค่วันนี้วันเดียวมาตั้งสองแน่แล้ววันต่อๆไปจะมีมาอีกเท่าไหร่ ที่นี่เหรอ ใช่ค่ะ อีกคนมาหาเพราะบอกว่าแพ้อะไรมาก็ไม่รู้ ส่วนอีกคนเห็นบอกว่ามาเยี่ยมเพื่อน คนเป็นพ่อพยักหน้า พ่อไม่อยากรู้เหรอคะว่าเป็นใคร คิดว่าพอเดาได้ พ่อรู้เหรอคะ ลูกสาวทำหน้าแปลกใจ แต่พอคิดถึงอีกหลายเรื่องราวที่ได้ทราบจากบิดา รวมถึงตัวตนของคนที่ท่านเลือกมาให้พิจารณาก็เริ่มจะไม่แปลกใจ เพราะที่ยอมตามใจท่านในครั้งนี้ส่วนหนึ่งก็คิดว่าท่านต้องเห็นว่าคนคนนั้นดีจริงๆถึงอยากให้เธอเปิดใจลองให้โอกาสเขา ถ้าวนเวียนมาหาหมอบ่อยหน่อยก็จะมีคุณประภัยพันธ์กับลูกสาว รู้สึกว่าจะชื่อเพร์ลมั้ง บ้านนี้เขากำลังถังแตก คนเป็นแม่ก็เลยอยากให้ลูกจับหมอให้ได้ ข้ออ้างที่ทำให้มาที่นี่ได้บ่อยๆก็คือโรคภูมิแพ้ที่ลูกสาวเป็นอยู่นั่นแหละ เขาเป็นคนไข้ประจำของหมอมาปีกว่าแล้ว อลีนาตาโตกับคำบอกเล่าของบิดา เริ่มจะไม่สงสัยแล้วว่าทำไมท่านถึงมั่นใจในตัวชายหนุ่ม ก็เล่นรู้ข้อมูลยานคนที่เข้ามาในชีวิตเขาเลย ส่วนอีกคนเดาว่าเป็นนางแบบที่ชื่อลูกปลาใช่ไหม คนนี้ไม่ค่อยมาบ่อยนะแต่ถ้าได้เจอหมอเมื่อไหร่ก็จะมีเรื่องให้นักข่าวเล่นข่าวไปเป็นอาทิตย์เลยเหมือนกัน เพราะเขาจะให้สัมภาษณ์ทำนองให้คนเข้าใจว่ากำลังคบหาดูใจกับหมออยู่ โห มีแบบนี้ด้วยเหรอคะ ถ้าวันนี้เธอไม่ได้เห็นท่าทีของเขาตอนเจอยายลูกปลาชะโดเธอก็อาจจะคิดว่าพ่อเข้าข้างเขาเหมือนเคย แต่ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกหมอเขาไม่ได้คิดอะไรด้วย แล้ววันนี้ไปด้วยกันมาหมอเป็นยังไงบ้าง ก็ไม่ยังไงค่ะเขาก็ดี ก็ดี ก็คอยจ่ายเงินให้หนูไงคะ โธ่ คนเป็นพ่อหัวเราะ ทราบว่าลูกสาวปากแข็งไปอย่างนั้นเอง เพราะถ้าไม่ชอบหรือไม่ถูกชะตากับอีกฝ่ายแม้แต่นิดเดียว อาลีนาค้านหัวชนฝาตั้งแต่แรกแล้ว ถ้าหมอรู้เข้าคงจะดีใจมากเลยนะเนี่ย แน่นอนอยู่แล้วค่ะ นี่หนูชมนะคะ คนเป็นพ่อพยักหน้าเนิบนาบ ดวงตาที่กำลังมองลูกสาวฉายแววล้อเลียนชัดเจน ว่าแต่จะให้ของขวัญอะไรหนูคะ หืม เสียงฮือฮำในลำคอนั้นบอกว่าสงสัย แต่แววตาเป็นประกายบอกไปอีกทาง ที่หนูเรียนจบไงคะ พ่อยังไม่บอกเลยว่าจะให้อะไร พ่อส่งเรียนจนจบแล้วยังต้องให้ของขวัญอีกเหรอ คนเป็นพ่อทำหน้าเหลือได้สมจริง จนลูกสาวตวัดค้อนขวับขวับ พ่อน่ะ คนเป็นพ่อหัวเราะอีกครั้ง อ้าว อยากได้อะไรล่ะ รถค่ะ คันนั้นมันเก่าแล้ว เอาไว้ให้พี่พุธขับพาพี่กุหลาบไปจ่ายตลาดก็แล้วกันนะคะ ส่วนหนูซื้อคันใหม่ ไหนเงิน คนเป็นพ่ออดหยอกไม่ได้ ก่อนจะเห็นลูกสาวทำปากห่อเข้าหากัน หนูขอยืมก่อนก็ได้ เดี๋ยวทำงานได้เงินแล้วหนูคืนให้ คนเป็นพ่อยิ้มกว้าง สงสัยว่าพ่อคงต้องตั้งเงินเดือนเป็นล้าน ไม่อย่างนั้นคงอีกนานกว่าจะได้คืน แหม หนูก็ไม่ได้ใช้เงินเก่งขนาดนั้นหรอกค่ะ แล้ววันนี้ผลาญหมอไปเท่าไหร่ โห ใช้คำว่าผลาญเลยเหรอคะ แค่เฉียด6หลักเอง เธอไม่ชัวร์ตัวเลขหรอก เพราะเขาเก็บสลิปไว้หมด แต่ประเมินจากราคาของที่เคยใช้ก็น่าจะราวๆนี้ หมอจะหมดตัวก็คราวนี้ละมั้ง ถึงจะว่าอย่างนั้น แต่ก็ยังมีรอยยิ้มบางๆฉาบอยู่เต็มใบหน้า ไม่ต้องห่วงคนดีของพ่อหรอกค่ะ เขาบอกแล้วว่าถ้าเขาหมดตัวให้หนูเลี้ยงเขาด้วย คนเป็นพ่อหัวเราะเสียงดังเลยคราวนี้ งั้นที่ทุ่มๆอยู่นี่สงสัยอยากหมดตัวเร็วๆ เพื่อให้หนูเลี้ยงแน่ๆเลย คนเป็นพ่อแซวต่อ ค่าเครื่องสำอางหนูไม่กี่หมื่นเนี่ยนะคะ คนเป็นพ่อยังยิ้ม ก่อนจะตัดสินใจบอกเรื่องบางอย่างกับลูกสาว เพราะเชื่อว่าฝ่ายนั้นคงไม่มีทางเปิดปากบอกเองแน่ๆ พอมีอะไรจะบอก อะไรคะ จำที่หมอไปหาลูกที่นิวยอร์กได้ไหม อาลีนาพยักหน้า พ่อบอกว่าจะให้หมอเป็นคนจัดการเรื่องค่าใช้จ่ายแทน ค่ะ จำได้ แต่พ่อไม่ได้ให้เงินเขา พ่อว่าไงนะคะ หมายความว่าเงินที่เธอใช้ตลอดเทอมสุดท้ายเป็นของเขาอย่างนั้นเหรอ แล้วค่าห้องล่ะ บัตรเครดิตอีก ถ้าทั้งหมดนี้เป็นของเขา พ่อของเธอทำแบบนี้ทำไม หรือว่าพ่อจะลองใจเขา พ่อจะลองใจเขาเหรอคะ ความคิดในหัวถูกขับออกมาเป็นคำถามในทันที ซึ่งการตอบรับด้วยการพยักหน้าของบิดา ก็ช่วยยืนยันได้เป็นอย่างดีว่าเธอเข้าใจถูก พ่อแกล้งลืม แต่เขาก็ไม่ถามนะ เพิ่งรู้ว่าเขาทำบัตรเครดิตให้ลูกชายด้วย ก็ตอนที่ลูกโทรมาขออนุญาตซื้อกระเป๋านั่นแหละ อาลีนาอึ้งไปเล็กน้อย ตอนเห็นสลิปไม่ช็อกไปแล้วเหรอคะเนี่ย น้ำเสียงประชดประชันเล็กๆ ทำให้เสียงหัวเราะของคนเป็นพ่อออกมาอย่างอารมณ์ดีอีกครั้ง แต่ก่อนเดินทางไปรับปริญญาลูกพ่อเขียนเช็คให้นะ เช็คเงินสดไม่ระบุจำนวนเงินด้วย เพราะเขาไม่ทราบว่าอีกฝ่ายหมดเงินไปกับลูกสาวของเขาเท่าไหร่ เขาจึงให้เจ้าตัวไปกรอกตัวเลขเอาเอง แต่หมอเขาไม่รับ ทำไมล่ะคะ เขาบอกเหตุผลหรือเปล่า ลองคิดดูสิ มีเหตุผลไม่กี่ข้อหรอกที่ทำให้ผู้ชายอยากดูแลผู้หญิง พ่อจะบอกว่าเขาชอบเธอเหรอ แต่มันจะเป็นไปได้ยังไง ในเมื่อเขากับเธอไม่เคยรู้จักกันมาก่อน ถ้าอยากรู้ก็ไปถามหมอเอง อลีนาค้อนบิดาออกไปอีกครั้ง พูดแบบนี้แสดงว่าท่านรู้แต่ไม่บอกเธอเองนั่นแหละ เรื่องรถก็เหมือนกัน คะ อย่าบอกนะว่า ได้ยินว่าสั่งจองไปสักพักแล้วนะ อลีนามองบิดาตาโต พ่อเลยไม่กล้าเรียกสินสอดเลยเห็นไหม คำหยอกเย้านั้นเรียกค้อนวงเล็กจากลูกสาวได้อีกครั้ง แล้วเขารู้ได้ยังไงคะว่าหนูจะชอบ ถ้าพ่อไม่รู้ใจลูกแล้วใครจะรู้ใจล่ะ หมายความว่าเขามาถามพ่อก่อนล่ะคะ คนเป็นพ่อพยักหน้า อดกระเซาไม่ได้อีกครั้ง ถ้าจะหมดตัวจริงๆก็เพราะคันนี้แหละ เตรียมตัวเลี้ยงหมอได้เลย คนเป็นลูกทำปากยื่นให้คนเป็นพ่อมองด้วยความเอ็นดูอีกครั้ง แต่พอพ่อบอกยี่ห้อและรุ่นของรถ ดวงตาดำขลับก็เบิกโต ตาเป็นประกายจนเก็บอาการไม่อยู่ รู้ใจใช่ไหม ลูกสาวพยักหน้า แต่ว่ามันจะดีเหรอคะ เขาจะว่าเราเอาได้นะ ถ้าเป็นคนอื่นก็อาจจะเป็นอย่างนั้น แต่พ่อคิดว่ารู้จักหมอดีนะ เอาเป็นว่าถ้าลูกไม่สบายใจที่จะรับเอาไว้ ก็ต้องไปคุยกับหมอเองอีกนั่นแหละ เรื่องผัวเมียพ่อไม่อยากยุ่งด้วย อลีนาตวัดค้อนออกไปวงใหญ่เลยคราวนี้ ขณะที่คนเป็นพ่อก็หัวเราะเสียงดัง อารมณ์ดีเต็มที่ ลืมกังวลเรื่องผ่าตัดในวันพรุ่งนี้ไปเลย แล้วพ่อก็เชื่อนะว่าลูกสาวพ่อจะฉลาดเลือก ถ้าไม่เลือกนี่คือไม่ฉลาดเลยใช่ไหมคะ คนเป็นพ่อหัวเราะในลำคอ เอาเป็นว่าหนูดูเองก็แล้วกัน ตอนนี้ยังไม่ต้องเชื่อพ่อก็ได้ ถ้าอย่างนั้นพ่อต้องสู้นะคะ ต้องเข้มแข็ง จะได้อยู่ดูหนูไปอีกนานๆเลย จะได้เห็นว่าลูกสาวพ่อฉลาดด้วยใช่ไหม ค้อนวงเล็กถูกส่งออกไปให้บิดาอีกครั้ง เพียงเท่านั้นก็ทำให้คนเป็นพ่อยิ้มแล้ว แต่อาการพยักหน้าเงือกงักตามมา ก็ทำให้ห้องพักผู้ป่วยพิเศษอบอวลไปด้วยเสียงหัวเราะอีกครั้ง สองพ่อลูกพูดคุยหยอกล้อและให้กำลังใจกันเป็นระยะ จนกระทั่ง3 ทุ่มกว่า อาศิระกลับมาที่โรงพยาบาลอีกครั้ง ก็ได้พบว่าลูกสาวฟุบหลับไปกับเตียงพ่อเรียบร้อยแล้ว กลับมาแล้วเหรอ ครับ ทำไมมานอนอยู่ตรงนี้ล่ะครับ อาทิตย์หลุบตาลงมองลูกสาวพร้อมรอยยิ้มบางๆ ก่อนจะเงยหน้าขึ้นตอบคำถาม คุยจนหลับคงเพลียนั่นแหละวันนี้ถูกนมบัวปลุกแต่เช้า แล้วย่าเป็นยังไงบ้าง ไม่เป็นอะไรมากหรอกครับเมื่อวานโดนละอองฝนก็เลยเป็นหวัด อาทิตย์พยักหน้า งั้นก็ไปอาบน้ำเถอะเหนื่อยมาทั้งวันแล้วจะได้พักผ่อน ถ้าอย่างนั้นผมพาคุณอลินไปข้างบนนะครับ อาทิตย์พยักหน้าตอบรับ มองลูกเขยเดินเข้ามาก้มตัวลงช้อนลูกสาวขึ้นอุ้มด้วยท่าทางทนุถนอม นอนข้างบนเลยก็ได้นะที่นี่ยังไม่มีอะไรต้องห่วงหรอก คำพูดนั้นทำให้เรือนร่างแข็งแกร่งหยุดการเคลื่อนไหวโดยอัตโนมัติ ลงมานอนที่นี่ดีกว่าครับ อาทิตย์ส่ายหน้าน้อยๆแต่ก็ไม่ได้ว่าอะไร จนกระทั่งอีกฝ่ายขอตัวและเดินไปอยู่ที่ปลายเตียง หมอ เสียงเรียกทำให้อาศิระหยุดก้าวในทันที ก่อนจะหันหน้ากลับไปหาคนบนเตียงอีกครั้ง ครับ ที่อุ้มอยู่นะเมียหมอนะ คิดให้เกียรตินะดีแต่เรียกคุณทุกคำแบบนี้เมื่อไหร่จะคุ้นกัน ชายหนุ่มยิ้มบางๆแล้วก็พึมพำขอตัวพร้อมกับขอบคุณ เมื่อเห็นคนบนเตียงยื่นมือออกไปกดปุ่มเรียกพยาบาลมาเปิดประตูให้